สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องสาระพันไม้ จะพาเพื่อนๆมาพบกับ ต้น ปีบยูนานนะครับเพื่อนๆ บางคนไม่รู้จักนะครับว่าเป็นยังไงนะครับมาดูลักษณะ ต้นของเขาใบของเขานะครับใบเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆดูครับ สีเขียว สดๆแบบนี้นะครับอันนี้คือต้น ปีบยูนานนะครับเพื่อน เป็นไม้ยืนต้นเหมือนกันครับให้ร่มเงานะครับปลูกไว้ในบ้านนี่ บ้านใครมีพื้นที่ครับปลูกให้ร่มเงาครับ สวยงามครับใบเขา สีเข้มแล้วก็ใบเยอะครับ ปลูกแล้วดีครับเพื่อนๆแล้วก็ดอกเขามีกลิ่นหอมนะเพื่อนๆลักษณะดอกเขาครับเพื่อนๆนี่ครับอันนี้ใกล้จะออกกำลังจะออกดอกเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เขาดอกเขาจะเป็นพุ่มเป็นพวงแบบนี้นี่นี่ตัวดูดอกนี้นะครับเพื่อน นี่ครับ นี่ดอกเขาจะเป็นสีชมพูอ่อนแบบนี้นะครับ นี่ครับ ใกล้จะออกดอกแล้วนะครับต้นนี้ครับ นี่ครับเพื่อน นี่เรียกว่าต้นปีบยูนานนะครับลักษณะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้ครับเป็นพุ่มสวยครับเพื่อนเป็นไม้ยืนต้นนะครับ สูงได้ สี่ถึงห้า เมตร นะครับ แล้วแต่พื้นที่นะเพื่อน ปลูกไว้หน้าบ้านให้ร่มเงานะครับแล้วก็ดอกเขามีกลิ่นหอมครับถ้าออกดอก นะครับนี่ครับดอกเขาครับสวยครับสีชมพูครับ นะครับดอกเขาเป็นไม้ยืนต้นนะเพื่อนหามาปลูกไว้ที่บ้านครับ อ่าเป็นไม้ยืนต้นให้ร่มเงาหน้าบ้านได้เลยนะครับเพื่อน สีสวยดูใบลักษณะใบเขาครับ เขียว ครับสดครับ เขียวเข้มผสมเขียวอ่อนครับสดครับเพื่อนๆ ถ้าใครมีพื้นที่หน้าบ้านนะครับอยากได้บ้านที่ ร่มเงานะครับก็หามาปลูกได้ครับ ต้นนี้ก็ขยายพันธุ์โดยใช้กิ่งตอนกับเพาะเมล็ดนะครับ สวยงามครับดอกเขาก็สวยต้นเขาก็สวย ดูพุ่มเป็นพุ่มสวยงามครับเพื่อนๆ นะครับถ้าชอบเพื่อนๆก็ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องสาระพันไม้ด้วยนะครับจะมีต้นไม้ ต่างๆมาแนะนำให้เพื่อนๆปลูกในบ้านกันครับวันนี้ก็สวัสดีครับ